ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ มื้อนี้มาตามเซียนหนองนาคำพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่ทันมีเวลาว่างพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางเซียนหนองนาคำเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดก่อนหน้านั้นฮือฮาฟ้าปิ้นครับ ฟัน 00 แล้วพี่น้องออกเต็มๆ เนาะ งวดที่ผ่านมา โค้งสุดท้ายได้ยินว่า 50 อยู่พี่น้องเนาะ 50 เนาะ แต่ว่างวดนี้เป็นจังใด อย่าพลาดครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเซียนหนองนาคำเนาะ เปิดตัวที่นี่ที่เดียวครับผม รอติดตามไปพร้อมกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเซียนหนองนาคำครับพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้
ครับผม
มาตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย วันที่ 1 มีนาเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
เป็นจังไดงวดที่ผ่านมา หมานอีกเช่นเคยบ่
โอ้ บ่ บ่ครับ บ่ เขาจะวิ่งหลาย วิ่งสามหลาย
วิ่งสามเต้
ว่ามันอยู่ มามันอยู่ 33 บ่ออกจุด
โอ้ มันออก คาดการณ์ว่าจะออกมาน่ะ 33
แม่น
แต่ไปออก 77 เต้
แม่น
โอ้ เอา
ว่าเลขสิโต มันจะโตอยู่กันโตคนละโต
เป่าคนละตัวเต้
ครับผม เอางวดนี้ครับ มาคือเก่าตามสูตรเดิม บ่มีการเปลี่ยนแปลง สูตรเก่า
สูตรเก่าสูตรเดิม สูตร 00 แตกแม่นบ่
เออครับ
งวดที่ว่า 00 แตกนี่แม่นบ่
00 สูตรเก่าสูตรเดิม 00 ครับ ก็เป็นตามแหละ
00 33 งวด 00 แตก ตรงๆ เลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้กลับพร้อม
เมื่อกี้เราจะได้วิ่ง แต่อยุ่แต่มันก็ว่าบ่ได้หลายนะ
มันบ่ได้กำเนาะ
ครับผม
มันบ่ได้กำพี่น้อง
คูณขาดคือมันออก 50 เนาะ ของผม 30 33 เอาวันนี้ครับปู
เซียนหนองนาคำ
ครับผม
หนองนาคำพี่น้อง
วันนี้วิ่ง 0 ครับผม
โอ้ วิ่ง 0 กับ 6
บนล่างครับ
ไปบนล่างเลย
ครับผม คือเก่าเหมือนเดิม
โอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยว วิ่ง 0 ใครอยากวิ่งนะพี่น้อง สายรูดสายวิ่ง
วิ่ง 0 และ 6 บนล่าง
วิ่ง 0 6 ไปทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม จับคู่หน่อยสุดเลยครับ แบบอย่าบอก
เออ เอาหน่อยที่สุดเลยแม่นบ่
หน่อยสุดแล้วครับ
เอาตัว
นั่นก็เป็นบางครั้ง เป็นบางงวดแล้วอาจารย์ เป็นบางงวด
โอ้
วันนี้จับคู่
ครับ
นี่ 30
อ้าว มาอีกบ่
แม่นครับ 30 60
ศูนย์บ่ ศูนย์ยังยังอยู่เตี้ย
ยังครับ ยัง แล้วก็ 70 ครับ
อ้าว
มีสามคู่เท่านั้นอาจารย์
เอ้า
มาคือตัวนี้
คือเสียที่สี่คู่อยู่
สี่คู่กับอันมาชนกันนะ มาชนกัน 06
โอ้ งวดนี้ 06 ชนกัน
ครับผม สองตัวชนกัน
โอ้ เลขสองสูตรมาชนกัน อยู่ที่ 06
แม่นครับ ชนกันที่ 06 แต่ว่ากันง่ายๆ ครับ ที่เรียกผมเป็นเก้าสินะอาจารย์
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ผมก็จังว่า เอา
เอา 90 เอา 90 มันเนี่ยกัน
ลงไปเนาะ เพราะว่ามัน
6 กับ 9 ตัวเดียวกันด้วย กันเดียวกันเนี่ย เอาสี่คู่เดี๋ยวเราไป 30 60 70 90
เอาแข็งๆ เลยแม่นบ่ เอาคักๆ เลยแม่นบ่นี่
ครับผม
เน้นๆ เลยแม่นบ่ แต่ว่าตัวที่ชนกัน เอ้า มันก็ตัววิ่ง ตัววิ่งอาจจะมานำคู่กันบ่ครับ
มันมากันครับอาจารย์
โอ้
ตามสูตรนะ
ก็บ่รู้ว่ามาแบบไหน แต่ว่าสูตรได้มาซั่น
ครับผม
แต่ว่า 60 06 นี่ชนกันตามตึงสามชุดเลย
ครับผม
โอ้
ก็เลยบอกกันไว้ก่อน เรื่องของเป็นเก้านะ
ระวัง 6 กับ 9
เดียวกันครับ
มีสามตัวฝากบ่ จักหางบ่
สามตัวครับ สามตัวนี่ 603
โอ้
เดี๋ยวก็เที่ยงขึ้นมาครับผม
แล้วแต่
เนี่ย อันนี้ผมมักส่วนตัวนี่ 603 630 เลยสิครับ
โอ้
ส่วนกับเขากับมาผมหกกลับนะ
หกกลับเลยเตี้ย
ครับผม แล้วก็ไอ้ที่มันจะมา ตัดติดวัด อันนี้ผมจะที่ผู้อะไรที่เองแค่นี้ครับ ผมผู้เราอยู่
ทุ่มตัวใดไว้แล้ว ทุ่มตัวใดไว้แล้วเซียนนะ
30 ครับ 30
โอ้
ทุ่มไว้เลยครับ 30
30 แต่ว่าให้วงกลม 60
30 กับ 60 นี่แหละ ตัวมักจับ
<laughs> เซียนมักส่วนตัวแม่นบ่
แม่นครับ
มักส่วนตัว 30
เพราะ 06 นี่มันเพิ่มกันสองสูตร มักส่วนตัวมักลอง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 เนี่ยสักหน่อยนะ
แต่ว่ามันก็อยู่ใน 603 นี่ล่ะแม่นบ่ ตัดเอาอย่างนั้นติ
603 306 เนี่ยก็เรื่องเดียวกัน
โอ้
อันนี้ความฝันของหายก็คือความฝันนี่แหละความฝันเออ
ฮะ ฝันจังได
ผมนี่แหละตัว 603นี่แหละ
ฝันจังไดเว้าเอฟซีเพิ่นฟังนำแหน่
ความฝันก็คือผู้เฒ่าสามคนเขาตายไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ผู้เฒ่าสามคนตายไปแล้ว
ผู้เฒ่าที่ฝันเห็นนี่ตายไปหมดแล้ว
แม่นครับ ผู้เฒ่าสามคนตายไปแล้ว
ครับ เพิ่นว่าหยังล่ะ
นี่แหละครับ ตีก็ตีสั้นๆ ตีง่าย
โอ้ ตายเลย ฝันเห็นผู้เฒ่า
ตายก็ศูนย์เลย สามนี่ก็ยืนอยู่แล้วสาม
เออ สามก็คือสามคนอยู่แล้ว
ผู้เฒ่านี่บ่หกก็เก้า
โอ้
ตีสั้นๆ ก็สั้นๆ บ่ต้องตีหลายตัว ตีหลายตัวมันหลายตัวกัน
ตีหลายตัวมันมากหลายความเตี้ย
ครับผม
โอ้
ผู้เฒ่าสามคนตายแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าหยังนี่ เพิ่นยืนซื่อ
เพิ่นมาหาบ่
บ่ปากหยังครับ เพิ่นมาหา
บ่ปากหยัง
ยืนเคียงกันนี่
ฮะ
อาจารย์เห็น ยกมือหา ยกมือหานี่ อาจารย์มันสิเรียกกันนี่แหละ คนสามคน จากสูงหาต่ำ จากต่ำหาเตี้ยนี่
โอ้ ตามระดับนิ้วเฮานี่บ่
แม่นครับ เพิ่นยืนเรียงกัน ผู้ต่ำ ผู้กลาง ผู้สูงนี่นะ ก็อันนี้เขาตีบ่แตกก็
โอ้ อันนี้คือเพิ่นยืนตามระดับความสูง
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นผู้ชายเหมือนบ่ครับ
แม่นครับ ผู้ชายครับ
โอ้
คนสูงนี่ต้องเป็นหก
โอ้
คนกลางนี่สามนี่แล้ว สามยืนอยู่กลางนี่แล้ว ต่ำสุดที่ศูนย์ครับ ผมก็เลยตี 603 630
โอ้ มีคนมายืนให้เซียนนี่เห็น ผู้หนึ่งสูง ไล่ระดับกันมาสูงมาหาต่ำ บ่แม่นเสมอกันแม่นบ่
ครับผม
สูงหาต่ำ โอ้
อันนี้ความฝันของผมนี่ อันนี้ผมตีก็เครื่องจันทร์นะ
เออ
ผมมีปัญหา ผมก็คืนเลย
เออ มันก็มาตรงกับเลขสูตรเลขคำนวณนี่เตี้ย
ครับผม
คำนวณแล้วก็ได้มาตัวนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีก
ครับผม
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ฝันทีเดียวเลย บ่ได้ฝันอะไรเลย
ฝัน บ่ได้ฝันลำลีลำไรแม่นบ่
ครับผม ที่เราฝันสามเทื่อรวดเนี่ย เด็กน้อย ฝันว่าเด็กน้อยมาขอเงิน 3 บาท หมดวัน หมดตัว 5 คุณ อันนี้ผู้เฒ่าขี่รถ ขี่เอ็ม 230 มานี่
เออ
มันเบิ่งเอา ไม่ใช่สามตัว มันเบิ่งเอาน่ะ ตีบ่แตกเนาะ
เออ เออ โอ้
230 อยู่ ก็คือออก 50 สิ
โอ้
มันตีบ่แตก
ครับ
ก็เลยบอกว่า ไหว้ปัญหา ให้มันเฮ็ดให้เห็นเห็นสุดเลยครับ บ่ให้ บ่ต้องให้ปัญหา ตีง่าย ลูกหลานทุกงานครับ
ครับผม
เห็นเห็นว่า ทุกปีไปเลยครับ
โอ้
30 นี่ 03
โอ้ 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 โอ้
ผมว่าเขาเอฟซีมันจะมาตัว เป็นตัวตัว
โอ้ อ้าว พี่น้อง หน่อยๆ เข้มๆ เนาะ สำหรับเซียนหนองนาคำพี่น้อง เนาะ แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ ขอให้โชคๆ ครับ